<coughs> อันนี้เนี่ยนะจะเป็นเรื่องเล่าของโรงเรียนกู ที่แบบว่าก็แชร์กันมา รุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่น คือโรงเรียนกูเนี่ยจะมี ตึกเรียน ไม่เดี๋ยวมันเรียกว่าอะไรวะคือ โรงเรียนใช่ป่ะ อ่า คือ กูจะอธิบายอย่างไรวะคือโรงเรียนกูอ่ะมันก็เข้าไปทางโรงเรียนก็จะมีตึกเรียนภาคไทยภาคอินเตอร์อย่างงู้นอย่างนี้ถูกไหมแต่ว่ามันจะมีอีกตึกหนึ่งคืออยู่คนละฟากของถนนเลย คือออกคือออกมาจากโรงเรียนก็จะเป็นถนนใหญ่ถูกไหมแต่ทีเนี้ยอีกฟากหนึ่งของถนนถนนใหญ่นั้นอ่ะมันก็จะเป็นตึกอีกตึกหนึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาเอาไว้เรียน อ่า ม.ปลาย คือม.ต้นแล้วก็ประถมเนี่ยจะเรียนอยู่ ฟากปกติ ส่วนอีกฟากหนึ่งเนี่ย เขาจะเอาไว้เรียนม.ปลายซึ่งตึกตึกนั้นน่ะเรียกว่า โรงเรียนกูชื่อ <coughs> อ่าไอ้ตึกนั้นชื่อตึก ทีเนี้ยอ่าทุกวันนี้คือโดนทุบทิ้งไปแล้วนะคือโดนทุบทิ้งหายไปแล้ว ก็น่าจะมีประมาณห้าชั้นมั้ง <coughs> ซึ่งก่อนที่จะถูกทุบทิ้งเนี่ย อ่ารุ่นรุ่นกูนะรุ่นม.ปลายรุ่นกูอ่ะไม่ได้เรียนที่ คือได้เรียนที่ตึกปกติเพราะว่าเหมือนตึกนั้นเนี่ยจะกลายเป็นที่ฝึก ที่ซ้อมกีฬาไปแล้วซ้อมพวกกีฬาเทควันโดกีฬาอะไรพวกเนี้ย คือเป็นแบบปล่อยแล้ว แล้วก็ให้ม.ปลายมาเรียนที่ตึกเดียวกับม.ต้น ซึ่งทุกวันนี้ก็เรียนอยู่ ส่วนทุกวันนี้ก็หายไปแล้ว ซึ่งใช่ มันมีเรื่องเล่า <coughs> และอีกอย่างเลยก่อนก่อนที่จะไปพูดอ่ะก็คือห้องน้ำอ่ะ แม่งน่ากลัวแบบเหมือนในหนังผีไทยเลยอ่ะ แคบๆและแบบไฟก็แบบกระพริบ แล้วเขาก็ไม่เปลี่ยนไฟสักทีอ่ะก็เป็นอย่างนี้มานานแล้ว <coughs> ส่วนลิฟต์ ก็ชอบค้างอยู่บ่อยๆ ทีเนี้ย <coughs> เรื่องมันมีอยู่ว่าพอหลังจากที่ม.ปลายอ่ะ ได้มาเรียนที่ตึกปกติแล้วอ่ะอุดมเกษมก็กลายเป็นสถานที่สำหรับฝึกกีฬาใช่ไหมล่ะ <coughs> แต่ว่า สถานที่ฝึกกีฬามันแค่ชั้นแรกเท่านั้น ส่วนชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าเนี่ยถูกปล่อยร้าง <coughs> คือก็ไม่ได้มีอะไรอ่ะถูกปล่อยร้างเอาไว้ซึ่งเมื่อก่อนมันเคยเป็นห้องเรียนมาก่อน ก็จะมีห้องพักครูห้องเรียนอย่างงู้นอย่างนี้ ทีนี้เนี่ย บอกแล้วว่าประเทศไทยมันไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับเลขสิบสามเป็นเลขร้ายเป็นเลขลางร้ายเป็นเลขไม่ดี
ผีไงพี่
ใช่ไงผี
อืม
จริงเหรอสิบสาม
ไม่เชิงแค่ประเทศไทยนะพี่
สิบสามนี่เป็นเขาบอกเขาบอกว่าเป็นเลขไม่ดีเหรอ
ผมว่าประเทศอื่นๆก็
ใช่
อืม
ทุกประเทศเลย
อ๋อเหมือนอันนี้ไหม Friday the thirteen ไหม
เออ
<coughs> ใช่ใช่ใช่ อ่ะทีนี้ <coughs> อันนี้เดี๋ยว อ่าเล่ามาอ่าเหตุการณ์ เหตุการณ์เมื่อตอน ประถมก่อน อันนี้คือไม่ได้ยังยังไม่เกี่ยวกับเอ่อในตึกอุดมเกษมนะอ่ะเรื่องจริงๆอะอยู่ในตึกอุดมเกษมแต่อันเนี้ยกลับมาที่ตึกปกติก่อน ตอนนั้นกูยังอยู่ป หก <coughs> ซึ่ง <coughs> ตึกปกติที่กูเรียนเนี่ยมันก็จะมีห้องพักครูมันก็ต้องมีอยู่แล้วแต่ว่ามันก็มีห้องพักครู เลขสิบสาม ที่มีข่าวลือมากมาย แล้วก็คือห้องมันก็ร้างอยู่ห้องเดียวคือเว้นไว้ห้องเดียวอ่ะห้องเลขสิบสามอ่ะคือเว้นไว้ไม่รู้เว้นไว้ทำไมทั้งที่ถ้ามีครูใหม่ๆมาก็น่าจะให้ไปอยู่ห้องนั้นก็ได้แต่ก็ถูกปล่อยไว้แล้วก็ครูใหม่ก็จะได้ไปไปห้องพักครูสิบห้าสิบหกคือแบบไปเรื่อยๆแทนที่จะมาอยู่ห้องสิบสาม แล้วทีนี้มันก็ว่างไม่มีใครอยู่ คือเราก็โดนปิด ปิดแบบสนิทอ่ะแบบกรงอะไรเรียบร้อย <coughs> แล้วที่นี้เนี่ย ก็คือเหมือน พวกกูอ่ะ ซ่าเว้ยคือช่วงประถมนี่แบบซ่ามากซนไอ้เหี้ยเล่นไปทั่วแต่ในเหตุการณ์เนี้ยกูไม่ได้แบบ อยู่แบบว่าไม่ได้อยู่นะแต่คือไอมอนน่ะอยู่เว้ย ก็คือ <coughs> เหมือนท้าทายอำนาจอะ ว่าแบบมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับห้องสิบสามมาเยอะ เนี่ยไอพวกแก๊งเพื่อนกูอะแม่งก็เลย เล่นเลย ไปเตะไปถีบไปเคาะห้องประตูห้องพักครูสิบสาม แต่ว่าแบบก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะ <coughs> และทีเนี้ยครูก็มารู้เข้าแม่งโดนทันบนกันเลยนะเว้ย
จริงเหรอ
ใช่คือก็แบบเอ้า ทำไมอ่ะคือแบบก็ไม่ได้แบบเชิงว่าถีบแรงหรืออะไรนะก็แบบแค่เคาะเคาะเรียกแบบเหมือนเล่นอ่ะ แต่แม่งโดนทันบนกันเลย ด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้ซึ่ง อะไรอ่ะทำไมวะ เขาก็ไม่ได้ให้เหตุผลอะไรนะเว้ยเขารู้แค่ว่าเขาแค่บอกแค่ว่าแบบ ไม่ควรทำแค่นั้น ถึงทันบนเลยกูก็เลยบอกว่า ทำไมวะมันมันมีเหตุอะไรที่ต้องทำขนาดนั้น
เออจริง
อืม
ทันบนเลยเหรอ
ใช่ ก็ไม่รู้เหตุทุกทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าทำไมถึงโดนทำทันบน นั่นแหละอันนี้ก็คือเป็นเหตุที่เกิดขึ้นในตึกปกตินะซึ่งยังไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ยังไม่เกี่ยวกับตึกอุดมเกษมซึ่ง อันนี้เป็นเรื่องราวที่ เหมือนกูอ่ะอยากไป อยากไปลอง อยากรู้อยากเห็น ก็เลยรอ ช่วงเวลาอุดมเกษมอ่าประมาณหกโมง คนที่แบบเด็กนักเรียนที่ฝึกกีฬาอะไรงี้ก็กลับบ้านกันหมดแล้ว ก็โล่งแล้วทีนี้ อย่างแรกเลย <coughs> ลองดีก็คือไปเข้าห้องน้ำ ตอนหกโมงซึ่งในในณเวลานั้นนะน่าจะฤดูหนาวหรือเปล่าไม่รู้ หกโมงคือมืดแล้ว
ใช่ มันก็ฤดูหนาวแหละ หกโมงมืด
อืม คือแบบพระอาทิตย์ตกอ่ะ <coughs> ก็ไป อย่างแรกเลยเข้าห้องน้ำไป เข้าไปนะ แม่ง feel แบบ หนังผี
ใช่ขนาดนั้นเลยเหรอพี่?
ก๊อก จริงคือมันคือมันคือมันเป็นดีไซน์ห้องน้ำแบบ original อ่ะ แบบยุคสมัยก่อนอ่ะที่แบบนึกสภาพนะกระเบื้องขาวอ่ะแล้วก็แบบเป็นกระเบื้องกระเบื้องกระเบื้องแล้วแบบ ห้องน้ำก็เป็นแบบ กูก็อธิบายไม่ถูกคือมันในหนังผีเลยถอดแบบมาจากหนังผีเลยอ่ะ เพราะว่าตึกนั้นอ่ะมันก็สร้างมาแบบนานแล้วอ่ะ โถส้วมยังเป็นคอห่านอยู่เลยอ่ะ
โอ้โฮ
โอ้โห
ย่า ใช่ใช่ใช่แล้วก็ยังไม่มีโถฉี่เลยด้วยซ้ำคือเก่ามาก <coughs> ซึ่งไอ้ก๊อก มันจะมีอยู่สามก๊อกถูกไหม ไอ้ก๊อกตรงกลางเนี่ย ชอบรั่ว จ๋อมแจมจ๋อมแจมส่วนไอ้ก๊อกริมสุดนี่ก็จะตัน ส่วนไอ้ก๊อกขวาเนี่ยเวลากดเปิดมานะเหมือนมึงลุ้นกาชา มึงเปิดมามันต้องมีตัวอะไรออกมาคือ
จิ้งจก
อืม
ไม่จิ้งจกแมงสาบก็เหี้ยอะไรสักอย่างอ่ะแล้วแบบบางทีมึงเปิดโอ้โหดูจูออนกันปะมึงเปิดปุ๊บเส้นผมร่วงลงมาไอ้เหี้ยน่ากลัว
โอ้แมลงสาบแมลงสาบ
<chuckles>
<coughs> น่ากลัวชิบหาย ไอ้ที่นี่คือ พอมึงเข้าไปห้องน้ำเนี่ยมันแคบ
อืม
ไฟนะไม่ได้เป็นไฟแบบเอ่อไม่ใช่แฟลชไฟแบบหลอดนีออนมันเป็นไฟแบบกลมๆใหญ่ๆอ่ะ <coughs> แล้วก็กระพริบ กระพริบ กระพริบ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 กันรัวๆเลย คือ ไอ้สัตว์มันได้ feel สุดๆ แล้วด้วยความที่มันมีไฟดวงเดียวแล้วมันอ่อนแล้วมันกระพริบ ถ้าเข้าไป
เออแต่ก็ไม่เข้าใจนะว่า ทำไมมันต้องเป็น หนึ่ง ดวงที่มันกระพริบ ดวงอื่นแม่งติดหมดอะ แล้วมันจะเหลือ หนึ่ง ดวงอย่างเดียว
ใช่ <coughs> ทีนี้เนี่ย พอแบบว่ามองเข้าไปนะ คือแบบในห้องโถในห้องในห้องส้วมอ่ะ แม่งจะมืดมากไฟคือจะเข้าไปไม่ถึงแม่งจะแบบมืดแบบ โอ้โหมืดเลย ไอสัตว์ใครที่แม่งอยากเข้าน้ำตอนตอนเวลาเนี้ยมึงจะเข้ายังไง เฮีย <coughs> คงต้องพาเพื่อนๆกันเข้าไปอ่ะ อืม แต่คือก็นั่นแหละมันก็แค่ได้ฟิลมันก็ไม่มีอะไรในห้องน้ำแต่คือในหนังผีหลายๆซีนนะแม่งต้องเกี่ยวกับห้องน้ำนี่แหละ <coughs> มันต้องมีอะไรให้ระแวงบ้างแหละ <coughs> แต่จุดพีคอ่ะ อยู่ที่ลิฟต์ มันชอบค้างบ่อย ค้างบ่อยมาก ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะซ่อมอ่ะนะ แล้วกูก็เลยกดลองกดดูเพื่อที่จะแบบไปขึ้นไปชั้นต่อไปเพราะว่าทางขึ้นจากชั้นหนึ่งไปชั้นสองอ่ะ ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะว่าเป็นยังไงคือจำได้ไม่ชัดแหละแต่ที่รู้คือมันขาดต่อมันขาดตอนอ่ะคือมันไม่สามารถขึ้นไปได้อ่ะ นึกสภาพแบบว่ามันเป็นบันไดหินปูนอ่ะ แต่แบบ เอ่อจะอธิบายไงให้เห็นภาพดี มันเป็นทางขึ้นแบบ เหมือนเป็นทางวนขึ้นไปอ่ะแต่ว่า มันขาด มันขาดครึ่งเลยคือมึงเดินขึ้นไปไม่ได้มึงต้องปีนอ่ะ ซึ่งวิธีทางเดียวที่จะขึ้นไปได้ก็คือต้องขึ้นลิฟต์ <coughs> ซึ่งก็จะมีชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ โอ้ยมีชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ แล้วก็ชั้นดาดฟ้า ทีเนี้ย กูก็เลยกดลิฟต์ไปเว้ย สิ่งที่เกิดขึ้น
อะไรเหรอ
กดปุ๊บ เวลากดแล้วลิฟต์มันมาถึง ตัวเลขมันก็จะขึ้นแล้วมันก็จะเสียงติ้งเคยได้ยินไหมเสียงติ้ง
อ่า
แต่เนี่ย กดปุ๊บได้ยินเสียงครืดคืดแบบคลือ แบบ เสียงแบบเหมือนแบบลิฟต์แม่งขึ้นสนิมแล้วไอ้สัส ได้ยินชัดมาก <coughs> ทีนี้ <coughs> โอ้ยเหี้ย น้ำมูกไหล กูจะตาย <coughs> พอกดปุ๊บ มันถึงชั้นหนึ่งแล้ว
อ่า
แม่งติ้งเว้ย
ติ้ง
แต่แม่งไม่ติ้งเดียว แม่งติ้งแบบกริชอะแบบบักอะ โอ้โหเหี้ย คือเหมือนแบบมันกิ้งหลายรอบแล้วก็ยาวอะ คือมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอหรอกมันก็คงเป็นลิฟต์พังอะ
ก็มันนานแล้วนี่เนาะ
ใช่มันก็เก่าแล้วอะ
อืม
แต่ <coughs> มันเข้าใจอารมณ์ว่าตอนนั้นมันมืดแล้วอะ
อืม
มันก็ต้องมีคิดบ้างแหละ
เป็นผมผมว่า
<coughs>
น่ากลัว
อืม <coughs> ก็เลยขึ้นไป ก็ขึ้นไป ตอนขึ้นนี่ก็ <coughs> โอ้โห มันก็มีเสียง ก็ลิฟต์มันก็เก่าอ่ะ ขึ้นไปชั้นสองและแน่นอน มันก็ต้องมีห้องพักครูสิบสาม
ห้องพักครู
นั่นก็สิบสามอีกแล้ว หึ แม่นะ
ทำไมต้องเป็นห้องพักครูอีกแล้ว
ใช่ เพราะว่าเรื่องดีๆที่มันเกิดขึ้นก็อยู่ในห้องพักครูนั่นแหละ
What the fuck
<coughs> ทีนี้เนี่ย เขาเล่าต่อๆกันมาว่าแบบ ถ้าแบบอยากเจอครูที่เคยสอนอยู่ในห้องพักครูสิบสามเนี่ยซึ่งมันร้าง
อ่า
ให้ไปที่หน้าประตู แล้วก็เคาะเคาะประตูสามครั้ง ซึ่งมันก็เป็น คือแบบมันก็แพทเทิร์นเดิมๆอะเนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกก็คือเออมันก็เกี่ยวกับการเคาะนู่นเคาะนี่เรียกผงเรียกผี <coughs> แต่ว่า ในห้องพระครูน่ะ มันมันถูกปิดล็อกด้วยแม่กุญแจแม่กุญแจไงก็คือล็อกไว้อยู่ซึ่งแม่กุญแจนั้นน่ะ
อ่า
ก็เก่า แล้วก็ ดูจากสภาพแล้วก็คือ ก็หนักอ่ะมันก็หนักอยู่ระดับหนึ่ง ทีเนี้ย เออลืมบอกว่าแบบพอขึ้นไปชั้นสองใช่ป่ะ ก็อย่างที่บอกมันล้างเว้ยพอขึ้นไปปุ๊บตรงพื้นอ่ะก็จะมีกล่องวางอยู่มากมายเป็นกล่องกระดาษ มันแบบว่าย้ายขนของอะไรเงี้ย ก็จะมีของกล่องวางมากมาย ซึ่งก่อนที่จะไปที่ห้องพักครูนะก็เดินดูอ่ะล่ะก็เดินดูไปเดินดูมา เดาได้ไหมเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
เจอผี
ไม่เจอหรอก
เหรอ
แต่คือ ได้ยินเหมือนมีคนเตะกล่อง
กล่องที่อยู่ข้างในเหรอ
กล่องที่แบบวางอยู่ตามพื้นอ่ะ
หนูมันวิ่งชนหรือเปล่า
ไม่รู้แต่แบบเตะขยับ ขยับตอนแรกขยับนิดๆมีเสียงคืดคืดสักพักปั้ง
ปั้งแบบตุ้มเลย
ไม่ไม่ได้แบบแรงขนาดนั้นแต่คือแบบ เหมือนมีคนเตะ ไม่ได้เดินไม่ได้แบบเตะขนาดแบบเดินชนอ่ะ เออแล้วปืบแล้วแปะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเสีย sound effect แบบ เตะเขาอารมณ์เตะแบบไม่แรงมาก
อ่า
อืม ซึ่ง ตอนนั้น ก็คือ ไม่มีใครอ่ะ ก็อาจจะคิดได้แบบลมเพราะอ่าใช่ตอนนั้นอ่ะ ก็มีลมบ้าง แต่ก็ ก็ไม่รู้ไง ว่ามันใช่ลมหรือเปล่าหรืออะไร ก็กล่องกระดาษมันก็ว่างอ่ะมันก็ไม่มีอะไรอ่ะมันก็คือกล่องแบกแบบเก็บของอะไรอย่างงี้ ที่แบบอยู่ในตามห้องเก็บของอ่ะ <coughs> ซึ่งทีนี้เนี่ยตอนนั้นคือไปกับพี่นะก็ไม่มีอะไร ก็ก็ก็ตามนั้นอ่ะ ก็มาหยุดที่ห้องพักครูสิบสาม เขาบอกว่า <coughs> เขาเล่าเล่ากันมาว่าถ้าแบบว่าอยากให้ อยากให้แบบเจอครูที่สอน ให้เคาะ สามครั้ง <coughs> แล้วหลังจากนั้นอ่ะ ได้พูดว่าแบบว่า มีใครอยู่หรือเปล่าครับ มีใครอยู่หรือเปล่าคะ ให้ทำแบบนี้
คือพี่ ๆ กับพี่เหรอ?
ใช่คือหมายถึงว่ามีตอนนั้นอ่ะมีเพื่อนพี่แล้วก็พี่แล้วก็ก็กู ทีนี้เนี่ย ก็เลยตัดสินใจกันว่าก็ลองทำดู ก็เลยเคาะไป สามรอบ แล้วก็พูดแบบมีใครอยู่ป่ะครับ ก็เงียบ บรรยากาศก็เงียบ <coughs> ทีเนี้ย ก็ไม่มีอะไร ก็เลยลองเคาะอีกอันนี้ก็เคาะแรงขึ้น ก็ก็ก็ แล้วตะโกนว่าแบบ มีใครอยู่ป่ะครับ ก็เงียบอีก หลังจากนั้น เพื่อนพี่กูก็เลยแบบจัดเลย เคาะเลยเคาะดังๆเลย แล้วก็บอกว่าเฮ้ยก็ถ้าใครมีใครอยู่ก็ตอบมาดีวะ อะไรเงี้ย อารมณ์ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก คราวนี้ก็เลย โอเค ก็คงไม่มีอะไรแล้ว ก็เลย
บ้าง
จะเดินขึ้นไปชั้นต่อไป แต่เนี้ยจุดพีคมันก็อยู่ตรงนี้ซึ่ง ก็ นั่นแหละ แม่กุญแจ ที่ล็อกอยู่อ่ะ ไม่ขยับ แรงมาก แบบขยับอ่ะเหมือนสั่นอ่ะ และด้วยความที่ว่ามันสนิมขึ้นแล้วใช่ปะ
อา
ขยับ จนหลุดแล้วก็ร่วงลงมา คือตอนนั้นก็แบบ ลมลมหรือเปล่า หรืออะไร สักอย่าง คือตอนนั้นก็แบบก็พูดไม่ค่อยออก ก็เลยแบบไม่ยุ่ง แล้วก็ขึ้นชั้นต่อไปเลย ไม่ได้ไปพูดหรือแบบโฟกัสกับมัน ที่ชั้นสามก็โล่ง ไม่มีอะไร ก็มีกล่องเยอะอีกอะ ก็ไม่มีอะไรละชั้นสามก็ไม่มีอะไร ชั้นสี่ก็ ไม่ได้มีอะไร ส่วนดาดฟ้าก็ไม่มีอะไรอีกก็คือโล่งโล่งหมดเลย มีแค่ ชั้นชั้นสองนั่นแหละ ที่มีห้อง ที่โดนล็อกอยู่ เป็นแบบนั้น หลังจากนั้นก็เลย หอบกันกลับบ้านแค่แหละ
อ๋อ
แต่คือก็ที่สงสัยก็คือ นั่นแหละแม่กุญแจ
มันอาจจะเป็น timing ที่แบบว่าตกลงมาพอดีในตอน
มัน
ณ เวลานั้นหรือเปล่า
ก็ใช่ไง ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
มันก็คิดมันก็คิดได้หลายอย่างอะ
หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ แต่คืออย่างที่บอกอ่ะมัน ค่อนข้างที่จะหนัก มันก็
หรือกาลเวลาพาไป หรือว่าอาจจะแบบอยาก
คือมันก็ เป๊ะมาก
ก่อน
สั่นขยับแล้วก็ตกลงมา ก็สงสัยเหมือนกันว่าถ้าเปิดเข้าไปแล้วจะเจออะไรบ้าง แต่สาเหตุหนึ่งเลยที่ไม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 ่แบบไม่อยากจะเปิดเข้าไปก็คือ ในห้องอ่ะคือแบบ ดำปีอ่ะ
มีแต่ฝุ่นเหรอ
คือ คือมันมันมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ มันจะมีแบบหน้าต่างเล็กๆอยู่อ่ะ คือมองเข้าไปมันแบบมันมืดแบบ ว่างเปล่าอ่ะแบบ คือไอ้นี่คือจุดที่กูกลัวคือมันมืดน่ากลัวมาก ก็เลยแบบ ไม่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 อยากจะเปิดเข้าไปอ่ะ คือตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบ เป็นแบบนี้อยู่แล้วอะ ก็คิดว่าเออก็คงทำไปเฉยๆแต่อยู่แม่งดัน ตกลงมา แล้วก็นั่นแหละแล้วก็กูก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรก็พอแค่นั้น คิดยังไงกับเรื่องนี้ฮะยูโร
มันก็น่ากลัวนะพี่
มันปนความ มันไม่เชิงน่ากลัวนะมันเชิงหลอนมันเชิงหลอนมากกว่า
เออ มันแบบว่า
มันมันทำให้เราคิดได้หลายแง่ว่ามัน